내 앞을 막는 자는 모두 쓰러뜨린다.
สวัสดีครับ PIK CHANNEL ครับผม วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Seven Knights 2 ครับผมสำหรับคลิปที่แล้วที่เราอธิบายเกี่ยวกับการโหลดตัวเกมเซิร์ฟเวอร์เกาหลีของมือถือ Android ไปนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงฟังก์ชันภายในเกมกันบ้างดีกว่าว่าภายในเกมเนี่ยมีตัวฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เรามาเริ่มที่หน้าต่างด้านขวามือก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลย ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับข้อมูลตัวละครนะครับ ว่าเรามีตัวละครตัวไหนแล้วบ้าง แล้วก็ยังไม่มีตัวไหนบ้างนะครับ มันจะมีบอกเราหมดเลย เราสามารถกดดูสถานะ status ของแต่ละตัวได้ แล้วก็ของที่สวมใส่นะครับ นี่ครับ พลังโจมตีพลังป้องกัน skill มีบอกหมดอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เรา ไม่มีเราก็สามารถดูได้เหมือนกัน นี่ อันนี้เป็น status พื้นฐานเลเวล1นะครับ แต่ถ้าตัวที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นตาม status ของเลเวลที่เราเล่น up level ของแต่ละตัวไป เรามาดูหน้าต่างต่อไปกันดีกว่า หน้าต่างนี้นะครับจะเป็นการ up level ของตัวละครโดยใช้ขวดสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มน้อยเพิ่มมากตามลำดับไปเลย นอกจากเกมนี้จะ up level จากการเก็บเลเวลตาม map แล้วก็มีขวดนี่แหละครับที่สามารถ up level ได้ แต่ละตัวก็สามารถอัพได้เหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าเต็ม 30 แล้วจะไม่สามารถอัพได้นะครับ ต้องปลดเลเวลแบบ ตัว นีโอเดโลนตัวนี้ก่อน เดี๋ยวปลดเลเวลปลด max level ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง แต่ละตัวสามารถปลดได้นะครับนี่อย่างตัวนี้ผมสามารถปลดได้ผมทำให้ดู นี่นะครับถ้าเราเปิดตัวละครได้ซ้ำมาเราจะได้เป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครมานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีบอกว่าต้องการกี่ชิ้นส่วนในการปลด max level ในแต่ละครั้งนะครับ อย่างตัวนี้ใช้ 16 แต่ผมมี 17 แล้วก็ใช้เงินอีก 26,000นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลดให้ดู นี่ครับ ปั๊บ max level จะกลายเป็น 38 แล้ว เศษชิ้นส่วนจะเหลือ1/20 ก็คือถ้าเราจะปลดเลเวล 40 เราต้องมี 20 เศษ ซึ่งเราต้องไปเปิดหานะครับ หรือเราสามารถไปซื้อใน ร้านค้าตัวหนูที่อยู่ใน shop ได้นะครับ ไปเรามาดูหน้าต่างต่อไปกัน หน้าต่างต่อไปนะครับ จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับกระเป๋าของเราว่าในกระเป๋าเราเนี่ย มีของอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ อันนี้ จะเป็นช่องอนะครับ คือจะแสดงทุกอย่าง ที่มีอยู่ในกระเป๋านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอาวุธ ถ้าเรากดนี้ก็จะโชว์อาวุธ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่องป้องกันอย่างหมวกเกราะแขน รองเท้าอะไรพวกนี้ครับจะอยู่ช่องนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องประดับ ผมก็ยังไม่ได้ drop มาเหมือนกัน ผมกดย่อยทิ้งไปหมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นพวกวัตถุดิบนะครับ เป็นหินตีบวก เพชรที่เก็บไว้แลกของ แล้วก็พวกอัพ status พวกอัพแผนอะไรพวกนี้นะครับ และหลายคนอยากรู้ว่าเวลาเราของเต็มเนี่ย มันทำการย่อยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ กดที่ปุ่มนี้ แล้วเราก็คลิกที่อันนี้ แล้วเราก็กดย่อยตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรากดอันนี้ ก็จะย่อยให้เรา เราจะได้ของที่ย่อยมา แบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีจำนวนหลาย ๆ ชิ้นนะครับ เรากดเลือกอันนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นเลือกไอเทม ที่เป็นสีขาว ก็คือกรอบสีขาวไม่มีสีอะไร ถ้ากดสีเขียวก็จะเป็นไอเทมกรอบเขียว ถ้ากดสีฟ้าปั๊บมันก็จะเลือกไอเทมกรอบฟ้าเห็นไหมครับ ซึ่งผมยังไม่ย่อยของสีฟ้าแน่นอน แล้วกดยกเลิกกลับมาได้ถ้าเราไม่เอา มาเรามาดูหน้าต่างต่อไปครับ หน้าต่างต่อไปอันนี้จะเป็นแผนการเล่นของทีมเรานะครับ เราสามารถ อัพตัวละครตัวไหนให้อยู่ตำแหน่งไหนเราเลือกได้เลย แบบนี้ เอาตัวนี้มาแทนตัวนี้ หรือเราจะเอาตัวนี้ใส่เข้าแทนตัวนี้เราก็ทำได้ ค่าพลังก็จะเปลี่ยนไปตามสถานะเลเวลกับค่าพลังของตัวละครที่เราใส่เข้าไป
내 발목이나 잡지 말라.
นะครับถ้าค่าพลังเยอะกว่าใส่เข้าไปค่าพลังพื้นฐานก็จะขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงครับผม เราใส่ตัวไหนเหมือนกันครับ ตัวไหนพลังเยอะกว่าค่าพลังพื้นฐานเราก็จะเพิ่มเยอะกว่านะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นแผนการเล่นของเรานะครับ จะมีแบบ วนแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็จะมีแบบที่เรายังไม่ปลดล็อกนะครับ ซึ่งการปลดล็อกก็คือเราต้องใช้เงินนะครับ เราอยากเล่นแผนไหนเราสามารถใช้เงินปลดล็อกได้เลย นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้แผนนี้อยู่ มันอาจจะไม่ตรงกับตัวละครที่ผมมีสักเท่าไหร่ แต่ว่า ยังไม่อยากเสียเงินซื้อแผนอื่น <laughs> หน้าต่างต่อไปนะครับ จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับการอัพเลเวล skill นะครับผู้เล่นเบื้องต้นแรก ๆ อาจจะเลเวลไม่ถึงก็ยังไม่สามารถอัพเลเวล skill ได้นะครับ ต้องเล่นมาสัก ผมไม่แน่ใจว่าจนถึงเลเวลเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเก็บเลเวลมาสักพักก่อนเราถึงจะสามารถอัพเลเวลได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันใช้เป็นเงินนะครับในการอัพเลเวลของ skill นะครับผม อัพได้ทุกตัวเลยที่เราใช้ ที่เรามีนะครับ ไปเราไปดูหน้าต่างต่อไปกันดีกว่า หน้าต่างอันนี้นะครับจะเป็น อัพ status ครับผม อันนี้จะเป็นโจมตี อันนี้จะเป็นป้องกัน อันนี้จะเป็นเลือดนะครับ แต่ละอย่างก็จะใช้ขวดถ้าเป็น 3 ช่องแรกนี้ พวกนี้ไม่ใช่3 4 4 4ช่องแรกนี้จะใช้เป็นขวดสีขาวนะครับ และ 4 ช่องต่อไปนี้จะใช้เป็นขวดสีเขียวแบบนี้ แล้วก็ 4 ช่องถัดไปก็น่าจะใช้เป็นขวดสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ มันก็จะไล่ไป ตัวนี้เดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยดีกว่าปั๊บ เห็นไหมครับจำนวนขวดสีขาวที่ต้องใช้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอจนมาเต็มตรงนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นขวดสีเขียวแบบตัวด้านพลังโจมตีละ เดี๋ยวมาดูหน้าต่างต่อไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นอัพ rune นะครับ rune แต่ละอันก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็สิ่งที่ใช้ในการอัพก็จะเป็นเงินกับตัวหินนี่นะครับ สามารถฟาร์มในดันได้ เป็นดันประจำวันนะครับ ฟาร์มได้วันละครั้ง เดี๋ยวดันประจำวันเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงอีกทีหนึ่ง เรามาพูดถึงฟังก์ชันภายในเกมให้หมดทุกอันก่อนกันดีกว่า อ่ะ อันต่อไป อันนี้จะเป็นเหมือน mapping นะครับ map เพิ่มพลังเหมือนกับ Seven Knights 1 เลย เราสามารถปลดเลเวลเราก็สามารถมาเพิ่มสถานะ status ตรงนี้ได้ แต่เราสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ที่แบ่งเป็น 2 อันนี้ ถ้าเราเลือกอันบนมันก็จะเพิ่มแค่ด้านบน แต่ถ้าเราเลือกอันล่างเราก็กดมันก็จะมาเพิ่มแค่ด้านล่างอย่างเดียว ด้านบนเราจะไม่ได้สถานะอันนี้ไปนะครับ ส่วนตัวไหนที่เราเลเวลยังไม่ถึงเนี่ย เราสามารถใช้เพชรปลดได้นะครับนี่นะครับ กดไปผมก็จะปลดเลย แต่ผมยังไม่ใช้ ผมจะให้เลเวลมันถึงแล้วมันปลดเองดีกว่า ตอนนี้มันยังไม่จำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ หน้าต่างต่อไปนะครับ เราจะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ ว่าเราได้รับตัวไหนมาแล้วบ้าง และตัวไหนที่เรายังไม่มีนะครับ นี่นะครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยสัตว์เลี้ยง เดโลน เลเชลนะครับอ่ะไปดูหน้าต่างอื่นกันดีกว่า มาดูที่ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ฟังก์ชันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการย่อยเศษชิ้นส่วนนะครับ ของตัวละครที่เรามีอย่างเราเวลาเราเปิดได้ตัวซ้ำเนี่ย เราก็จะมีได้เศษชิ้นส่วนพวกนี้มานะครับ แบบที่ผมทำให้ดูว่ามันปลด limit level ยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการปลดตัวไหนแล้วมีเศษชิ้นส่วนเหลือๆเนี่ย เราก็สามารถมาย่อยรวมตรงนี้ได้ พอเรากดไปปุ๊บมันก็จะสุ่มมาให้เราเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เรามีตัวอื่นนะครับ แบบนี้เห็นไหมเราก็จะได้ของเจ้าดำตัวนี้มาแทนหนึ่งเศษนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับสามตัวก็จะสุ่มเป็นตัวที่เรามีหนึ่งตัวสีเขียว เราใช้เศษชิ้นส่วนสีไหนมันก็จะสุ่มสีนั้นให้เรานะครับ อย่างสีเขียวก็จะได้สีเขียว สีฟ้าก็ได้สีฟ้า สีขาวก็ได้สีขาว แบบนี้นะครับแล้วก็จะสุ่มเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ใน 3 ตัวนี้ให้กับเรานะครับ ที่เราวงเล็บว่าเราต้องมีตัวละครตัวนั้นอยู่ด้วยนะครับ มันก็จะสุ่มให้เรา โอเค ไปที่ฟังก์ชันต่อไปกันเลย ยังดีกว่า เมื่อกี้ที่เราพูดถึงสัตว์เลี้ยงไป สัตว์เลี้ยงก็สามารถทำได้เหมือนกันแบบเมื่อกี้เลย เอาเศษที่เราเปิดได้เกินมาสุ่มเป็นหนึ่งในตัวที่เรามีนะครับ แต่ตอนนี้ผมเศษไม่พอเลยทำให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับ แต่ก็อธิบายไว้ให้รู้ดีกว่าว่ามันสามารถทำได้เหมือนกับตัวละครเลย โอเค ไปหน้าต่างถัดไปครับผม อันนี้จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการ craft ของนะครับ เวลาเรามีวัตถุดิบมันก็จะขึ้นมาให้เรา craft ได้อย่างนี้ใช้หิน กับเงิน craft เป็นอาวุธตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนดีกว่าว่าพวกนี้ 5 อันนี้คืออะไรบ้าง อย่างอันบนเนี่ยเป็นอาวุธครับผม อันนี้เป็นพวกเครื่องป้องกัน มันก็จะแบ่งแยกให้เราเลย อันนี้เป็นเครื่องประดับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกแร่ครับ อย่างอันนี้เป็นตีบวกอาวุธสีแดง ชุดสีแดงนะครับ นี่ก็ตีบวกอาวุธสีน้ำเงิน ชุดสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นของ craft ที่เราเอาไป craft ของ นะครับ พวกหินหนังเพชร ส่วนอันนี้จะเป็นเพชรเขียวนะครับ เราเอาไว้ตีบวกของสีเขียวครับผม ส่วนหน้าต่างนี้เราจะใช้เป็น หิน เพชรสีฟ้านะครับ ที่เราจะ drop ในดันที่เราไว้ฟาร์มของนะครับ นี่ครับจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ ใช้ craft ของได้หลายแบบเลย แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ไอหินเม็ดสีฟ้าใหญ่ๆเนี่ย เราเก็บให้ครบ 200 อันนะครับ เราสามารถมาแลกเป็นตัวละครสีแดงได้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนี่ครบ 200 อัน เราสามารถแลกสุ่มตัวละครสีแดงได้นะครับ ส่วนไอ้เม็ดเล็กเนี่ยเราใช้ 4,000 ในการแลกสุ่ม ตัวละครสีแดง 1 ตัวนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่างต่อไปดีกว่า อันนี้จะเป็นเหมือน library นะครับ จะเป็นเหมือน สมุดบันทึกว่าเราได้รับตัวละครตัวไหนมาแล้วบ้างนะครับ ถ้าเราได้ครบมันก็จะปลดสถานะให้เรานะครับ ได้เหมือนโบนัส เป็นโบนัสของ แต่ละตัวครับ ก็คือไม่ใช่โบนัสแต่ละตัวเป็นโบนัสของทีมนะครับ เนี่ยครับ พอเรามีครบ3ตัว1ช่องเนี่ยเขาจะปลดพลังโจมตีให้เรา30แบบนี้เลย ถ้าเราเก็บครบทุกตัวเนี่ย เราก็จะได้สถานะเพิ่มตรงนี้ นะครับ ก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สวมใส่อาวุธชุดพวกนี้ครับ เหมือนกันเลยถ้าเราเก็บครบทั้งเซตเราก็จะได้ status เพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยง เหมือนกันอีกครับ ถ้าเราสามารถสะสมครบได้ก็จะได้ status เพิ่มเหมือนกันเนี่ย แต่ถ้ายังไม่ครบเราก็ได้เพิ่มนะครับ แต่อาจจะได้น้อย แต่ถ้าเราเก็บครบทั้ง4ตัวเราก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีก อย่าง อาจจะไม่เห็นภาพเนี่ยอย่างเนี้ยผมได้มาตัวหนึ่งก็จะได้แค่สถานะเดียว แต่ถ้าผมเก็บครบทุกอันผมก็จะได้ สถานะมากกว่านี้นะครับ ไปเราไปดูที่ฟังก์ชันต่อไปกันดีกว่า ฟังก์ชันต่อไปนะครับ จะเหมือนกับเป็น rank ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อย่าง อันนี้ก็เหมือนเป็น เลเวล คนที่เก็บเลเวลได้มากที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเลเวล 34 นะครับ พลังรวมของเขาก็ 539,521 นะครับ ซึ่งเยอะมากเลย นี่นะครับ ของแต่ละตัวมาดูที่ 2 บ้าง โอ้ ตัวแดงหมดเลยเหมือนกันนะครับ พลังรวม 570,000 นะครับ โหดสุดๆ อันนี้เหมือนจะเป็น พลังค่าพลังเยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ค่าพลัง 670,000 นะครับ rank อันที่ 2 นี้นะครับ อันนี้จะเป็นค่าพลังนะครับ อันนี้จะเป็น max level นะครับ มาดูอันต่อไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นกิลนะครับ เราสามารถสร้างกิลได้ หรือเราสามารถไปขอเข้ากิลของคนอื่นก็ได้ อันนี้จะเป็นสร้างกิล อันนี้จะเป็นขอเข้าร่วมนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีกิลเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะหากิลคนไทยอยู่ มาฟังก์ชันต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นเพื่อนภายในเกมนะครับ เราสามารถกดขอ add เพื่อนได้นี่ add เพื่อนไป add เพื่อนไป นะครับ เราไปที่หน้าต่างต่อไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเหมือน ไอเทมรายวันที่เราจะได้รับนะครับ ผมเล่นมา 5 วันแล้วเนี่ยปลดล็อกถึงตรงนี้ละ อีก 2 วันผมจะได้เปิดตัวฟรี 1 ตัวนะครับ ใช่ไหมอ๋อ10 ตัว อันนี้ก็จะเป็น login 7 วัน ซึ่งเราจะได้ตัวละครสีแดงแน่ๆ 1 ตัว ในวันที่ 7 ที่เราเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาจะบอกเรา ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวต้องใช้โปรแกรมช่วยแปลนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนหน้าต่างบอกกิจกรรมครับ ตรงนี้ ไปหน้าต่างต่อไปครับผม อันนี้จะเป็น quest ประจำวันนะครับ อันนี้จะเป็น quest ประจำวัน มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 quest นะครับ วันหนึ่งพอ ใช่ไหมใช่8ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่8 quest ครับผม พอเราทำครบ แต่อันนี้มันขึ้น7ฮะ พอเราทำครบ7 quest ปุ๊บเราก็จะปลดอันนี้เราก็จะสามารถรับ ไอเทมด้านบนนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น quest รายเดือนปะน่าจะเป็นรายเดือนนะผมว่า ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือน quest การผ่านด่านแต่ละด่านนะครับ ถ้าเราสามารถปลดเนื้อเรื่องของแต่ละด่านได้เราก็จะได้เพชรตรงนี้มานะครับนี่ครับ เรากดเข้าไปดูได้เลยมันจะพาเราไปเล่น นะครับ ถ้าเราผ่านปุ๊บเราก็จะได้ เพชร10 เม็ด กับไอตัวโล่นั่นนะครับเนี่ยครับพอเรา ทำ quest ผ่านปุ๊บเราก็จะได้เพชร ruby มา10 เม็ดนะครับแล้วก็จะได้โล่ตัวนี้มา1อันนะครับถ้าเราสะสมครบ50อัน เราก็จะได้เพชร700 เม็ดนะครับผม ไปหน้าต่างต่อไป อันนี้จะเป็นเหมือน post board กิจกรรมของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เขาจะมาแจ้งอย่างอัปเดต patch มีประกาศอะไรบ้างจะอยู่ที่หน้าต่างนี้นะครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็นเหมือน value pass ใน ROV นะครับใครเคยเล่น ROV น่าจะคุ้นเคยกันดี ก็ถ้าเราไม่ซื้อ value pass นะครับเราก็จะได้เฉพาะไอเทมด้านบนนะครับเวลาเรา ทำ quest หรือเงื่อนไขเก็บไอตัว quest รายวันนะครับที่เวลาเราทำครบ7 quest มันก็จะได้มา 1,000 คะแนนใช่ไหมครับ พอได้มา 1,000 คะแนนมันก็จะเป็นของรายวันให้เราแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าวันนี้ผมทำเสร็จผมจะได้อีก 1,000 คะแนนก็จะเป็น 4,000 ผมจะมารับขวดขาวนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อ value pass เราก็จะได้รับด้านล่างนี้ด้วยนะครับแต่ตัวเกมนี้จะมี 2 แบบ มี value pass 2 แบบนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหมือนการพักหน้าจอเกมนะครับแต่ตัวเกมจะยังเล่นอยู่ เนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นการประหยัดแบตไปด้วยในตัว นะครับเวลาเราต้องการยกเลิกเราก็กดค้างแล้วเราก็เลื่อนขึ้นนะครับพอย้อนฮีตื่นปุ๊บเราก็จะกลับไปอยู่หน้าจอหน้าต่างเล่น นะครับ แบบนี้ กลับมาแล้ว หน้าต่างต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าเกมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย เดี๋ยวผมแปลแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ให้อีกทีหนึ่งดีกว่าว่า พวกเนี้ยปรับแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอติดไปก่อนอันนี้ มาเรามาดูทางด้านซ้ายกันบ้างครับ ช่องแรกอันนี้จะเป็น PVP นะครับจะมี PVP 10 ครั้งแต่อันเนี้ยมันจะรี เรื่อยๆนะครับมันจะพอเราเล่นครบ10 ครั้งมันจะรีขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆทั้งวันนะครับ ตัวนี้ ถ้าเรา สู้เก็บคะแนนมาจนถึง 1,500 ได้นะครับมันก็จะได้เพชรนะครับขึ้นมาเรื่อยๆ 2,000 ก็จะได้เพชรกับ ruby กับโทปาร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 3,000 นะครับผมต้องเก็บไปถึง 3,500 ผมก็จะได้ ruby 1,200 กับโทปาร์อีก 1,200 นะครับ มาอันต่อไปอันนี้จะเป็นเหมือนประจำวันครับวันหนึ่งเราจะสามารถ PVP อันนี้ได้5 ครั้ง แต่อันที่เป็น10 ครั้งนั่นน่ะเวลาเรากดสู้ไปอ่ะ มันจะสุ่มคู่ต่อสู้ให้กับเรา แต่อันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ใน5คนนี้ว่าเราจะสู้กับใครแต่ถ้าเราไม่อยากสู้กับ5คนนี้เราสามารถกด refresh ได้ซึ่ง refresh ฟรีได้3ครั้งนะครับ เนี่ยครับ ก็ถามว่า PVP แล้วได้อะไร ก็อย่างที่บอกก็จะได้เพชรกับ โทปาร์คแล้วก็จะได้เป็นคะแนน PVP ตรงนี้สามารถไปแลกของใน shop ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใน shop อีกทีหนึ่ง หน้าต่างต่อมานะครับ จะเป็นเหมือน การเก็บเลเวล ฟาร์มของ จะคล้ายๆกับ Seven Knights 1แหละ ฟาร์มตาม map อย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็จะมาฟาร์มมันจะมีบอกค่า status พื้นฐานของทีมนะครับ อย่างอันนี้ 26,000 อันนี้ 31,000นะครับ ที่เราจะเข้าไปฟาร์มไหว นี่ 34,000อันนี้ 39,000อันนี้ค่าพลังผมยังไม่ถึงนะครับ จะขึ้นเป็นสีแดง นี่ 43,000 48,000อันนี้ผมยังทำเนื้อเรื่องไม่ถึงนะครับ มันก็เลยยังไม่ปลดล็อกให้ผมไปฟาร์มได้ ต้องเล่นเนื้อเรื่องให้ถึงก่อน นะครับ อันนี้จะเป็นดันประจำวันครับผมที่ผมบอกว่าสามารถมาเก็บของตามดันประจำวันได้ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่า ดันประจำวันแต่ละวันเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นดันเงิน ถ้าเราฟาร์มแล้วเราจะได้เงินนะครับนี่ครับ ถ้าเรา สามารถเก็บคะแนนได้ถึงเกรด S เนี่ยเราจะสามารถได้เงินถึง 95,000 ถึง 99,000 กันเลยทีเดียว นะครับ อันต่อไป อันนี้ น่าจะเป็น หินที่เราใช้อัพตัวละครนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่เราสามารถเลือกระดับได้ว่าเราจะสู้กับบอสระดับไหน มันก็จะค่าพลังของพื้นฐานของบอสก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีบอกค่าพลังพื้นฐานของทีมเราที่จะเข้าไปสู้นะครับ อย่างน้อยต้อง 40,000 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสู้กับบอสตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับทีมที่เราจะใช้เข้าไปสู้นะครับ มา เรามาดูหน้าต่างต่อไปกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบอสรายวัน นะครับ สู้แล้วเราก็จะได้เป็นพวกอาวุธเครื่องประดับ แล้วก็ที่ปลดแผน นะครับ อัพเลเวลแผน อันนี้จะเป็นแบบซิงเกิลครับ คือลงคนเดียวใช้ทีมของเราเอง 8 ตัว แต่ถ้าอันนี้จะเป็นแบบลงกับคนอื่นนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ตัวละครของเราได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะลงกับคนอีก 3 คน ทีมหนึ่ง4 คนนะครับ ที่เราจะใช้เข้าไปสู้กับบอสแบบ หลายคนนะครับ เล่นกับผู้อื่น อันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน quest ประจำวันอีกหนึ่งอัน เกมนี้ quest ประจำวันเยอะอยู่นะ นี่ครับจะเป็นสู้บอสประจำวันอีกอันหนึ่งก็จะเป็น drop ของ อันนี้จะเป็นของบอสตัวนี้นะครับ สามารถเอาไป craft ของได้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นบอสเดโลน นะนีโอเดโลนนะครับ ก็เหมือนเป็นการฟาร์มของกับฟาร์มของไป craft นะครับ อันต่อมาก็จะเหมือนSeven Knights 1นะครับ เป็นดันหอคอยนะครับ วันหนึ่งเราก็จะลงได้ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมลงไปแล้ว ก็เลยลงให้ดูอีกไม่ได้อันนี้ก็เป็นปรับหน้าต่างทีมเหมือนกับ อันอื่นเลย นะครับ มาถึงด้านบนนี้บ้างครับ ด้านบนนี้ ถ้าเรากดไปก็จะเป็นช่องทางลัดที่จะเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น store เดี๋ยวผมอธิบาย store ไอ้ที่ผมบอกว่าตัวหนู ที่เราสามารถซื้อเศษได้นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าของตรงเนี้ยมันจะสุ่มครับ มันจะสุ่มทุก1ชั่วโมงกว่าให้เราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ของฟรี1อัน ส่วนที่เหลือเราต้องใช้เงินหรือเพชรซื้อนะครับ อย่างเนี้ยมันจะสุ่มเศษ มาอย่างตัวนี้เป็นเศษของ ตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ละครั้งมันก็จะสุ่มไม่เหมือนกันเลย บางครั้งก็อาจจะเป็นตัวละครสีฟ้าสีเขียว แต่ส่วนมากเท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นขาวกับเขียวนะครับ ตอนนี้ที่ขึ้นมาให้เราซื้อได้ นะครับ ส่วนอันนี้ ตัวจิ้งจอกสาวนี้ก็คือเราสามารถอยากได้ตัวละครตัวไหนเราก็ เอาเงินซื้อได้เลย เงินเราเนี่ย เปย์เลยเราอยากได้ตัวนี้เราเปย์เลย แต่ว่ามันจะมีระยะเวลาอยู่เนี่ยอีก19ชั่วโมงมันก็จะรีตัวใหม่3ตัวใหม่มาให้เราซื้อนะครับ แม่หูกระต่ายคนนี้นะครับ ก็จะเป็น หน้าต่าง ซื้อเติมเงินนั่นแหละเติมรูบี้เติมโทปาสครับผม ส่วนอันบนนี้จะเป็นเหมือนเป็นแพ็กเกจที่เวลาเรา เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีมาให้เรานะครับ อันนี้อีก10ชั่วโมงมันก็จะไปละเพราะว่าถ้าผมไม่เติมก็จะหายไป ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจย่อยๆของแต่ละอันที่เขาจะมีมาให้เราเติมเงินได้นะครับ อันนี้จะเป็นที่นิยมนะครับฮอต นี่ก็เป็นพวกแพ็กเกจของที่ใช้ในการอัพตัวละครนะครับ เรามาดูอันนี้กันบ้าง
당신의
อันนี้จะเป็นเหมือนกาชานะครับ เกมนี้ ก็อันนี้จะเป็นกาชาสัตว์เลี้ยง ใช้120สุ่มครั้งหนึ่งใช้ 1,100 สุ่ม10ครั้งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นอาวุธ อันนี้จะเป็นตัวละครครับผม เดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปสุ่มตัวละครให้ดูกันดีกว่า เขาบอกกันว่าเกมนี้เกลือ ผมจะมาลองดูว่าผมจะเกลือไหมนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันจัดทีมนะครับ รูปร่างหน้าตาของตัวฟังก์ชันก็จะเหมือนตรงนี้เลย เหมือนกันเลย อยู่ซ้ายขวาผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาทางซ้ายทางขวาทำไม นะครับเราดูกันไปแล้วเราก็ข้ามมา อันนี้เห็นเป็นรูปจดหมายก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเหมือนจะเป็น พวก quest พวกของที่เราจะได้รับนะครับ เวลาเราทำ quest ผ่านหรือ รางวัลจากเซิร์ฟเวอร์ให้เราก็จะมารับตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับฟังก์ชันภายในเกมทั้งหมดผมก็ได้พูดถึงกันไปแล้วอย่างนี้นะ มีอันนี้ ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ จะเป็นบอกสถานะของตัวเรานะครับ ตัวละครของเราว่าสถานะเราเนี่ยเลเวลเท่าไหร่แล้ว ตัวนี้ตอนนี้ผมเลเวล19นะครับเลเวลตรงนี้ที่ผมบอกก็คือ มันจะเป็นเลเวลที่เราใช้ในการอัพแผนนะครับ นี่ครับเห็นไหม1 10 1 5 10 15เมื่อกี้ผม19ถ้าผม20ผมจะปลดล็อกอันนี้ได้ นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าถ้าเรา ลุยเนื้อเรื่องเก็บคะแนนสะสมไปจนถึง เท่าไหร่ เราจะได้ของรางวัลนะครับ อย่างคะแนนสะสมตอนนี้ผมอยู่ที่ 90,000 ผมก็จะได้หมวกป้องกัน อันนี้มานะครับแต่ถ้าผมเก็บคะแนนสะสมได้ถึง แสนนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้เป็นต่างหูมานะครับ นี่นะครับ คะแนนตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการพูดถึงฟังก์ชันภายในเกมนะครับ ผมอาจจะพูดได้ไม่หมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำหรือมีอะไรเสริมสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นความรู้ให้กับผมกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในคลิปได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกาชากันให้ดูสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ชมกันนะครับ